แต่สิ่งที่อยากจะฝากไปตรงนี้ก็คือกำลังใจสำหรับเหล่าทหารหาญของเรานะครับที่ เรียกอะไร อดทนแล้วก็เสียสละชีวิตนะครับแล้วก็ความสุขของครอบครัวของแม้ว่าพวกคุณจะอยู่หน่วยไหนพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณจริงๆ จากใจของผมนะครับ
หลังจากที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตา ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหม และโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้แถลงข่าวว่าทั้งไทยและกัมพูชาได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง และไม่มีเสียงปืนดังขึ้นตามชายแดนระหว่างสองประเทศแล้ว นับตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม โดยกองทัพกัมพูชาและไทยหยุดการสู้รบภายหลังจากการที่หยุดยิงเริ่มมีผลบังคับใช้ตามการประชุมพิเศษระหว่างฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และนายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยไม่มีเสียงปืนดังขึ้นในพื้นที่ชายแดนนับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน นี่ถือเป็นก้าวแรกที่ประสบความสำเร็จในการหยุดยิง นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีคลิปพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยมีการต่อว่าว่าประเทศไทยกรณีไม่รับประชาชนกัมพูชามารักษาตัวในประเทศไทย โดยบอกว่าพวกเสียมนั้นไม่มีน้ำใจ
เรียบสัว ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากองทัพเขมรกอร์สองคนป่วยรักษาเทเสียมกอร์ไม่ยอมให้ไป ปวดเสียมไม่เมน้ำใจ
ส่วนทางด้านของพิธีกรคนดังอย่างซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญก็โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก บอกว่ามึงยิงโรงพยาบาลกูแล้วมาขอให้กูรักษาพวกมึง กูไม่ให้มึง มึงบอกว่ากูไม่มีน้ำใจ มึงคิดด้วยส้นจุดจุดจุดข้างไหนเนี่ย กูงง ล่าสุดค่ะซูโม่กิ๊กก็ได้ไปให้สัมภาษณ์สื่อถึงความรู้สึกต่อสถานการณ์ไทยกัมพูชาในตอนนี้ทั้งน้ำตาบอกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเราในตอนนี้และกับประเทศเพื่อนบ้าน ผมคงต้องอธิบายว่าไม่ต้องอธิบายมากมายว่าผมนั้นรู้สึกยังไง ผมก็รู้สึกเหมือนพี่น้องคนไทยทุกคน แต่สิ่งที่อยากจะฝากตรงนี้คือกำลังใจสำหรับเหล่าทหารหาญของเราที่อดทน สละชีวิตครอบครัวและความสุขของพวกเขา เพื่อพวกเราทุกคนให้เราได้อยู่เป็นสุขอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว แต่พวกเขาต้องไปลำบากลำบนอยู่ที่แนวหน้าพวกเราที่อยู่ข้างหลังไม่ว่าพวกคุณจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ พวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณจริงๆจากใจของผม
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับประเทศเราในปัจจุบันนี้นะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับใกล้เคียงกัน ผมคงไม่ได้อธิบายว่าผมต้องผมจะรู้สึกยังไงนะครับผมคงรู้สึกเหมือนกับพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากไปตรงนี้ก็คือกำลังใจสำหรับเหล่าทหารหาญของเรานะครับที่ เรียกอะไร อดทนแล้วก็ เสียสละ เสียสละชีวิตนะครับแล้วก็ความสุขของครอบครัวของ เพื่อพวกเราทุกๆคน นะครับให้เราได้หลับ เอ่อเป็นสุขอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของเราแล้วก็แต่พวกเขาต้องไป ลำบากลำบนอยู่ที่แนวหน้านะครับเสี่ยงความเป็นความตาย ก็อยากจะบอกว่า พวกเราที่อยู่ข้างหลังนะครับแม้ว่าพวกคุณจะอยู่หน่วยไหนพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณจริงๆจากใจของผมนะครับขอบคุณที่ทำทุกอย่างเต็มที่ให้พวกเราได้อยู่อย่างสบายขอบคุณครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทางนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งสองประเทศนั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตรัฐบาลและบุคลากรทางการแพทย์เองก็ย้ำว่าประเทศไทยให้การรักษาดูแลรักษาผู้บาดเจ็บทุกคนทั้งคนไทยและคนกัมพูชาไม่เลือกปฏิบัติโดยสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานยืนยันว่าโรงพยาบาลต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยบุคลากรทางการแพทย์จะต้องไม่ถูกเป็นเป้าหมายของการโจมตีตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและที่สำคัญเหตุผลทางมนุษยธรรมสหภาพและขอประณามอย่างสูงสุดต่อทุกการโจมตีที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลทุกความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยในการดูแลของเราไม่ใช่เพียงแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่ทุกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกและเมื่อเหตุการณ์ความขัดแย้งสงบลงหลังการเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไข สหภาพในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาเยียวยายืนยันที่จะปฏิบัติตามหน้าที่และจริยธรรมวิชาชีพเคารพในความเป็นมนุษย์อย่างไร้เงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยชาวไทยชาวกัมพูชาหรือสัญชาติใดจะให้ความดูแลทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตโดยไม่เลือกปฏิบัติไม่สร้างความเกลียดชังเพราะเราเข้าใจว่าความเป็นมนุษย์ในวินาทีแห่งความเป็นความตายไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่เกิด นางสาวศศิการยังกล่าวว่ารัฐบาลได้สั่งการทุกหน่วยงานเร่งเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้นและมุ่งการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการทางสันติเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มเติมโดยเฉพาะความสูญเสียด้านชีวิตขอให้ทุกภาคส่วนร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละขออย่ายุยงปลุกปั่นสร้างความเข้าใจผิดบั่นทอนกำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคน